ทังทางที่ฉันชอบนออ้องเขาจริงๆเลยมันหมดเวลาแล้วเว้ยหมดเวลาสำหรับคนอย่างพี่เปยอ่ะอยากมีคนใหม่แล้วไม่มีนรอกดีกว่าพี่ในโรงเรียนเนี่ยก็นั่นไงถ้าคิดว่าจะเอาอ่ะลางมันมาเป็นแฟนให้ได้ดิเปนมีแผนและรับรองเวิร์ก เตะได้ดิกูอยากจะหาวิธีหนีพี่เขาอะฉันว่าเพื่อนีน้องเอ็ดแม่งแปลกๆว่ะก็อีเด็กที่ชื่อเนยอะฉันว่ามันต้องตักราแน่ๆเลย่บ้านมันจะมาเตะบอลวะเฮ้ยพี่น้องปัดมือพี่ทำไมอ่ะก็เนยไม่ได้ทำจะให้เนยยอมรับว่าทำได้ไงบ้าปะบ้าอะไรวะเดี๋ยวผมน้ารับเองก็ได้ครับมันยังทำได้เลยเราก็ต้องทำได้เราต้องทั้งสวยกว่าเก่งกว่าทุกเรื่องด้วยลุยไป เอะชันอ่านหนังสือการ์ต like like ูนเหรอใช่ครับแล้วพี่อ่านเรื่องไหนนะครับก็หลายเรื่องนะแต่ว่าจำชื่อเรื่องไม่ได้อ่ะพี่ลองอ่านเรื่องนี้ดูสิครับเผื่อพี่จะชอบเหมือนกันพี่ก็คิดว่าพี่น่าจะชอบเหมือนกัน พี่ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้อยากใจพอละหยุดไว้แค่นี้พอเอาให้พี่รู้สึกดีบ้างก็ได้อองแบเ้